สวัสดีครับไลฟ์ที่ชัยจะมาโคชชิ่งในหัวข้อ หลุดพ้นจากทุกความยากลำบาก เพียงแค่เป็นมนุษย์ โอ้ว้าวจริงเหรอนั่น จริงฮะยืนยันว่าจริงเลยนะทำไมล่ะครับก็ง่ายๆนะฮะธรรมชาติสร้างเราเป็นมนุษย์เราเกิดมาเป็นมนุษย์มหนู ใช่เนาะใช่นะ <laughs> ใช่นะ <laughs> เราเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะนั่นคือธรรมชาติเราใช่ไหมอืมแต่พอเราไปทำอะไรที่มันฝืนกับธรรมชาติความเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะยากไหมจะเหนื่อยไหมอย่างเช่นเราอยากไปทำอะไรแบบไปบินเหมือนนกอะนะอุพยายามไปบินเหมือนนกแล้วมันใช่ธรรมชาติของมนุษย์ไหมนั่นน่ะมันไม่ใช่แล้วจะยากไหมจะลำบากไหมหนูก็ยากสิลำบากใช่ไหมเออจำไว้เลยว่าเมื่อเรายากลำบากเนี่ยต้องมีสติรู้ว่าเรากำลังฝืนธรรมชาติอยู่แล้วนะอืมเพราะฉะนั้นวิธีเดียวนะง่ายที่สุดที่จะหลุดพ้นจากความเหนื่อยยากลำบากทุกอย่างนะเราพี่ชายเข้าใจว่ายุคสมัยนี้โอ้โหยากลำบากมากมีโควิดมาเศรษฐกิจกำลังแย่อะไรที่ไม่อะไรแบบโอ้โหปัจจัยลบๆมาถาถมเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยทุกคนเครียดมีความทุกข์แล้วอยู่ในความยากลำบากอย่างเงี้ยง่ายมากนะหลุดพ้นง่ายมากที่สุดเลยคือไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติปล่อยตามธรรมชาติแล้วมันจะโล่งเลยบอกตรงๆนะเอาพี่ชัยพูดเลยนะตรงๆนะพอโควิดมาปุ๊บใช่ไหมมันเป็นธรรมชาติไหมโรคภัยไข้เจ็บแบบเป็นธรรมชาติใช่ป่ะเออพี่ชายไม่คิดอะไรมากเออธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บเกิดมันแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดาปล่อยตามธรรมชาติเลยชีวิตพี่ชายโล่งเลยฮะ โควิดไม่มีผลกระทบอะไรต่อชีวิตพี่ชายเลย <laughs> แต่โอเคพอแบบว่ารัฐก็บอกให้เราต้องใส่นะใส่หน้ากากนะต้องเว้นระยะห่างนะอ่ะก็ก็ทำตามเขาไปอะไรเขาบอกให้ทำเราทำก็ทำทำไปเงี้ยอืมทำทำทำตามไปเขาตามที่เขาบอกไปไม่ดื้อไม่อะไรเงี้ยเออใช่ไหมเออเพราะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเราไม่ใช่เป็นโอ้โหพระเจ้าอะไรจะแบบว่าไปงัดข้อกับรัฐบาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมนุษย์ธรรมดาก็เอออยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอะไรประเทศเขาบอกให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามเขาไปอย่างเงี้ยหมอบอกให้ทำก็ทำรัฐบาลบอกให้ทำก็ทำอะไรเงี้ยทำทำไปอย่างนั้นแหละไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากเราเป็นมนุษย์ธรรมดานะเห็นไหมไม่ยากเลยเนาะเพราะอะไรฮะเพราะเราเป็นมนุษย์อยู่แล้วไง ในเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่แล้วการกระทำอะไรก็ตามที่กระทำแบบมนุษย์และเป็นมนุษย์มันก็ง่ายสิเพราะเราเป็นมนุษย์อยู่แล้วดูจะให้เราไปว่ายว่ายน้ำเหมือนปลามันจะยากไหมนั่นน่ะให้ไปบินเหมือนนกมันยากไหมนั่นน่ะยากครับ <laughs> ชีวิตหนูทำไมยากลำบากจังเลยพี่อะไรเงี้ยทำไมชีวิตพี่ดูมันชิวๆจังเลยอะไรเงี้ยว่าอ้าวหนู ก็ก็พี่ทำแบบมนุษย์นะก็พี่เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่แล้วพี่ทำแบบมนุษย์มันก็ง่ายดีอะไรเงี้ยมนุษย์มีสองขาเดินใช่ไหมพอพี่เดินสองขาโอ้มันง่ายว่ะอะไรเงี้ยเออพี่ไม่ได้บินอยู่นะพี่ยังไม่ได้ว่ายในน้ำแบบปลานะอะไรเงี้ย โอเคไหมน้องเออเพราะฉะนั้นนะครับทุกๆความยากลำบากที่มันเข้ามาในชีวิตจงรู้และมีสติเลยว่าเรากำลังฝืนธรรมชาติของเราอยู่นะแล้วอะไรล่ะที่ไม่ฝืนธรรมชาติอ๋อก็กลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติก็คือเป็นมนุษย์เราเป็นมนุษย์ใช่ไหมทำอย่างมนุษย์ทำอย่างมนุษย์ไม่ฝืนธรรมชาติมันก็ไม่ยากนะ เอาเราไปฝืนธรรมชาติดูก็ได้นะเห็นภูเขาไหมลูกเราไปย้ายภูเขาสุซิไปฝืนมันซิอย่าให้มันอยู่ตรงนั้นทำไมให้ไปอยู่ที่อื่น <laughs> ยากไหมหนูยากมากใช่ไหมเออนะเออก็อย่าให้มันยากสิแต่ไม่ไม่อยากให้มันยากก็อย่าไปฝืนธรรมชาติมันนะฮะทำอะไรแบบธรรมชาติแบบมนุษย์ธรรมดาแล้วมนุษย์ธรรมดาทำยังไงล่ะก็อย่าไปทำแบบพระเทพอย่าไปทำแบบโพธิสัตว์อย่าไปทำแบบอะไรที่มันไม่ใช่มนุษย์อะนึกออกไหม อะทำแบบพระโพธิสัตว์ทำไงอู้อยากทำความดีจังเลยอยากบำเพ็ญบารมีจังเลยโอ้โหหนูเป็นมนุษย์นะหนูไม่ใช่พระโพธิสัตว์นะถ้าหนูจะเป็นพระโพธิสัตว์ได้หนูต้องตายใหม่แล้วไปเกิดใหม่เป็นพระโพธิสัตว์นะจะเป็น ดี เอ็น เอ แบบพระโพธิสัตว์ได้ก็ต้องตายเกิดใหม่ในสายพันธุ์พระโพธิสัตว์เนี่ยมันก็ต้องโดนหนักสิน้องนะใช่ป่ะเอออยากจะเป็นเทพใช่ไหมเทพเป็นมนุษย์ป่ะไม่ใช่นะต้องตายจากมนุษย์ก่อนที่ไปเกิดเป็นเทพได้เป็น ดี เอ็น เอ แบบเทพได้ก็ต้องโดนหนักสิน้องนะ เพราะฉะนั้นเป็นแบบมนุษย์นะฮะเบาที่สุดจริงป่ะเอออย่าไปทำอย่าไปคิดแบบแบบโพธิสัตว์หรือเทพแล้วเราจะหลุดพ้นจากความยากลำบากครับสวัสดีครับ